วันนี้ไม่มีจะทำอะไรเลยว่ะ อะไรมันขาวๆวะ ทำไมหน้าปกอันแรกอันล่าสุดทำไมมันขาวๆวะ กดเข้าไปดูหน่อย นบแบบเนี้ยดีสุดแล้ว ติดแบบเนี้ย แป๊บนึงนะ โอเคผมก็แต่งตัวละครแบบนี้แหละ ชั่วไปแบบ แต่เวอร์ชันนั้นมันมีแว่นตาใช่ไหม เวอร์ชันนี้ยังไม่มีเลยแว่นตา งั้น ชื่อเดิมนี่แหละ ชื่อเซฟชื่อเดิม โอเค โอเคผมจะปิด